สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูตลาดประมงพื้นบ้านนะครับ ของจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่จะตั้งอยู่ที่อ่างศิลานะครับ แต่ตอนนี้นะครับฝนตกนะครับฝนตกหนักมากนะครับก็เลยมาเปิดคลิปกันในรถนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูนะครับว่า ในตลาดประมงนะครับจะมีอะไรบ้างและของจะสด มากน้อยแค่ไหนราคาเป็นเท่าไหร่นะครับราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับวันนี้ผมมากับนี่นะครับผม เปรี้ยวจังใช่ไหมครับ เปรี้ยวจังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอสอบถามนะครับวันนี้คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ออกมาเที่ยวข้างนอกครับ
รู้สึกตื่นเต้นและยิ่งได้มาที่ตลาดประมงก็น่าตื่นตาตื่นใจเพราะว่าที่นี่อาหารทะเลเยอะมากเลยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจใช่ไหมครับอาหารทะเลเยอะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วฝนก็ตกด้วยอ่ะ
ฝนตกด้วยชอบเลยไหมครับ
<laughs> เปียกเลย
เปียกไหมเปียกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไม่พูดมากครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับผมเนี่ยต้องเดินตากฝนเข้าไปครับ ฝนก็ตกแรงมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ ก็เดี๋ยวบอกเส้นทางนิดนึงนะครับถ้าไปทางนี้นะครับถ้าไปทางนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชลนะครับเมืองชลบุรีนะครับ ก็แต่ว่าถ้าไปทางนี้นะครับก็ จะไปสู่ชายหาดบางแสนนะครับชายหาดบางแสนจะไปเส้นนี้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับเข้ามาข้างในก็จะเจอเลยนะครับ จะเป็นพวกปูนะครับ ปูม้านะครับ240นะครับ220ไล่ตามไซส์นะครับหอยชมพู่จะเยอะมากครับหอยชมพู่แล้วตัวใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นพวกปลานะครับ มีปลานะครับปลา แล้วก็หมึกหอมนะครับ ก็ตามราคานะครับ หมึกตัวใหญ่ๆนะครับแล้วจะมีหอยหวานกุ้งขาว แล้วก็พวกหอยนางรมสำเร็จรูปนะครับยำไข่แมงดากล่องละ100นะครับ นี่ครับจะมีกั้งครับกั้งตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของแพ็คนะครับก็มีหลากหลายนะครับพวกปลาหมึกแห้งอะไรพวกนี้นะครับ หมึกแห้งหมึกแพ็คถุงเรียบร้อยถุง200ถุง300นะครับ ข้างหน้าจะเป็นปลาหมึกนะครับถาดปลาหมึกนะครับอันนี้แพปลาหมึกนะครับโอ้โห มีแต่หมึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับโลหนึ่ง270 260 250ตามไซส์ตามขนาดนะครับ290นะครับ นี่ครับเจ๊แหม่มนะครับนี่ของเจ๊แหม่มมีปลาอะไรก็ไม่รู้ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ ก็คือฝนตกด้วยนะครับคนไม่ค่อยเยอะ นะครับปูม้าโลละห้าปูเนื้อไข่นะครับโลละ500ปูม้าเนื้อกับไข่นะครับแยกกันนะครับ โลละ500ครับตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ จะมีกุ้งครับกุ้งจะมีแทบทุกร้านครับกุ้งโล350โล200นะครับตามไซส์ตามขนาดครับหัวมันนะครับหัวมันกุ้งทั่วไปนะครับก็มีนะครับนี่จะเป็นปลา เก๋าปลากระพง ซื้อไปทำกินกันได้นะครับ เดินไปเรื่อยๆ นี่นะครับมีแทบทุกร้านคล้ายๆกันนะครับหอยนางรม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะมีให้ครบนะครับ นะครับเดินไปสองฝั่งก็จะมีเหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าร้านไหนขายเท่าไรขายเท่าไร ครับ หมึกหอมตัวใหญ่ครับตัวใหญ่กว่ามือผมอีกครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงๆครับกุ้งโอ้โห กุ้งหัวไข่กุ้งหัวมันโอ้โหมีทุกอย่างนะครับ ปูครับอันนี้ปู ฝั่งขวามือจะเป็นปูนะครับนี่ นะครับโอ้โหปูเนื้อแน่นๆนะครับตัวใหญ่มากใหญ่กว่ามือนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับปูนะครับ วันนี้คนไม่มีจริงๆนะครับคนน้อยมากฝนตก นี่อันนี้จะเป็นกุ้งมังกรนะครับโอ้โหสดๆเลยครับนี่ ใครอยากซื้อไปทำซาซิมินะครับสดๆเลยครับนี่ตัวใหญ่ๆโล 1,500 ครับตัวนี้ อันนี้โล 1,500 ครับตัวหนึ่งก็ขายนะครับแล้วแต่ว่าตัวหนึ่งมันน้ำหนักกิโลนะครับ นี่โล 1,500เป็นๆเลยครับ ปูม้านะครับก็มีทุกอย่างนะครับของทะเลมีทุกอย่างหอยครับหอยแครงโอ้โหเป็นกองเบ้อเร่อ อันนี้ก็จะเป็นถาด ปลาหมึกนะครับ หมึกหอมตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเท่าขาอ่อนนะครับ จะมี3ล็อกให้เดินนะครับ1ล็อก1ล็อก2ล็อก3นะครับ แค่3ล็อกนี้ก็โอ้โห ของเพียบนะครับ นี่ ปูดองก็มีปลาหมึกใส่ถุงก็มี ไม่รู้ใส่ทำไมนะครับปลาหมึก หมึกกระดอง หนวดหมึกนะครับหนวดหมึกโล280อันนี้หมึกกระดอง280นะครับโลนึง280นะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับคนก็บะปลายนะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ฝนตกด้วยครับข้างนอกฝนตกหนักนะครับตกแรงเลยครับ ไม่ได้เอาร่มมาด้วย ก็มีเหมือนกันทุกๆร้านนะครับนี่หอยหวาน หอยแมงภู่หอยแครงก็คล้ายๆกันทุกร้านนะครับ หอยเชลล์ กั้งอันนี้กั้งนะครับโล450นี่ อันนี้ปูเนื้อปูไข่ โล680โล750โล800ตามไซส์นะครับตามไซส์ตามขนาดนะครับ นี่อันนี้แพตรงนี้จะอยู่ล็อกกลางนะครับแพนี้อยู่ล็อกกลางระหว่างล็อกสองล็อกกลางล็อกสองครับอยู่ล็อกสองตรงกลางเลย นี่นะครับซื้อเป็นของฝากกลับบ้านกันได้เลยนะครับพวกปลาหมึกใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ คนน้อยจริงๆครับวันนี้ไปคนน้อยจริงๆครับไม่ต้องไปแย่งกับใครเลยครับปกติที่นี่คนจะเดินกันเบียดเสียดเลยนะครับแน่นมากครับ ยิ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเสาร์อาทิตย์เนี่ย หรือวันหยุดเนี่ยคนจะแน่นจริงๆครับ เนี่ยนี่เป็นถาดเลยครับปูเนื้อเป็นถาดเลย4ตัว5ตัว180แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับนี่ มีให้เลือกเยอะแยะนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันก็ได้นะครับลองมาเที่ยวนะครับอยู่เส้นอ่างศิลานะครับอยู่อ่างศิลา นี่ครับเป็นถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถจะติดหนักเลยครับเส้นนี้ครับเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับรถติดหนักเลยครับแนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่าครับ ไม่งั้นคุณจะเสียเวลากับการนั่งรถติดอยู่ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยครับ เยอะแยะครับผมอาหารทะเลเยอะแยะนะครับนี่หอยนางรมนะครับ ปูครับปูเนื้อจาน180เป็นๆเลยครับนี่สดๆเลย สดๆเลยครับเนี่ย นี่อันนี้กุ้งอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ โล800แพงมาก มีก็เรียกได้ว่ามีทุกอย่างนะครับที่นี่นะครับมาก็คือจบที่นี่เลยครับ แล้วก็จะมีที่ให้สำหรับรับจ้างปิ้งให้เราด้วยนะครับ รับจ้างปิ้งนะครับก็20-30 บาทนะครับ มีแผนกรับจ้างปิ้งนะครับ เราไม่ต้องเอาเตาไม่ต้องเอาอะไรมาครับเอาแค่ปากกับท้องมานะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเอาเงินมานะครับ เอาเงินมาด้วยนะครับ ดูไปเรื่อยๆก็เพลินเหมือนกันนะครับ ปลาหมึกหมึกหอมหมึกหอมตอนนี้ไม่ต้องไปตกที่ทะเลนะครับมาซื้อกินที่นี่ได้เลย สดๆนะครับ โอ้นี่ครับ ขาวๆเลยนะครับสดๆเลยหมึกหอมนะครับ กุ้ง กลับมาดูทางออกครับอันนี้จะเป็นทางออกนะครับ อันนี้จะเป็นทางออกอันนี้จะเป็นล็อกกลางนะครับ ออกตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับลานจอดรถติดเลียบริมทะเลนะครับเลียบชายฝั่งริมทะเลนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ เดี๋ยวผมก็กำลังจะออกนะครับเพราะว่าก็คือกินข้าวมาอิ่มแล้วเลยไม่ได้ซื้ออะไรกลับบ้านครับก็คือมาแค่มาถ่ายให้ พี่น้องทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะครับ กินข้าวมาแล้วเรียบร้อยไม่งั้นก็มาเสียตังค์ที่นี่เปลืองมาก <laughs> เอาไว้โอกาสดีๆค่อยหาเพื่อนพาเพื่อนพาอะไรมากินกันดีกว่าครับถึงจะดี ร่วมกันหารเงินนะครับ ซื้อคนเดียวไม่ไหวครับแพง ต้องร่วมกันหารเงินสัก10 คนเงี้ยคนละ200 500เงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมกลับก่อนดีกว่าครับฝนตกหนักนะครับเดินกลางฝนเลยครับเนี่ยผมกลับไปที่รถละ ก็คลิปนี้ใครดูแล้วสนใจอยากมานะครับก็ที่นี่ครับผมตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับพิมพ์ใน Google หา location ทาง Google ได้เลยนะครับ ส่วนผมก็ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับก็ ท่านใดดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้ว